ที่จะมาเล่าเกี่ยวกับ อุปกรณ์นะครับ SMD นะครับ ซึ่งมันอยู่ในลายแผ่นปริ้นนะครับ แต่ว่าจะมาไล่ อุปกรณ์กันเนี่ยในระบบ Schematic Diagram นะครับ ถ้าคุณนะครับจะซ่อมนะครับ สุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องมาจับไปเจ้าแผ่นปริ้นนะครับ ตัวนี้ ซึ่งเป็นของ motherboard นะครับของ Dell นะครับ ตัวนี้ผมยังซ่อมไม่เสร็จ ระหว่างที่ซ่อมไม่เสร็จนะครับ ผมก็จะมาขอแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการหาอุปกรณ์ภายใน ตัวนี้นะครับ ซึ่ง มันมีปัญหาอุปสรรคอยู่ว่าถ้าผม ไม่มีเจ้า board view เนี่ย ผมจะหามันเจอไหมนะครับ แล้วก็ จะมาแนะนำเกี่ยวกับกลุ่มของอุปกรณ์นะครับ ถ้าเรายังไม่รู้เนี่ย เวลาเราไปไล่ดูภายในเนี่ยมันจะงงครับ เพราะว่ามันจะผสมปนเปกัน ดูกันไม่ออกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะทำได้ก็คือคุณต้องมี board view นะครับ แล้วถ้าไม่มี board view ล่ะครับ ก็ต้อง อาศัยนะครับ แว่นครับ ในการค้นหานะครับ แต่ว่าเราดูปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าไอ้กลุ่มของโค้ดตัวเนี้ย มันจะอยู่กับ ของกลุ่ม วงจรอะไรอย่างเช่นวงจร VCore นะครับ ไฟจ่ายเลี้ยง CPU นะครับ หรือจะเป็น charger นะครับ เป็นกลุ่มของ อุปกรณ์ charger กลุ่ม พวก ไฟจ่ายเลี้ยงแรมนะครับ มันก็จะเป็นระบุ เป็นลักษณะเป็นโค้ดกลุ่มของ ตรงนั้นไปนะครับ ทีนี้มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อเลยนะครับ ที่เขาจะกำหนดขึ้นมาเนี่ย โดย หลักแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่ CPU ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะไล่ตั้งแต่กลุ่มที่ 1 CPU นะครับ PCH นะครับ แล้วกลุ่มพวก EC หรือ Super I/O นะครับ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆนะครับ บางวงจรหรือ Schematic Diagram บางรุ่นนะครับ เขาจะมี board view ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ การดาวน์โหลดก็คืออาจจะต้องเสียเงินนะครับ ในการที่จะไปขอดาวน์โหลดไฟล์ตัวนั้นมานะครับ แต่ในกรณีที่ว่าเรายังมือใหม่อยู่นะครับยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้ใช้ความอดทนในการศึกษานะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของ board view นะครับ มันก็ง่ายดีครับ ถ้าผมต้องการหาเจ้าอะไรสักตัวนะครับ อย่างเช่น C51 นะครับ มันคืออะไรผมก็คลิกไปมันก็จะมีเครื่องหมายแดงๆตรงนี้ผมก็คลิกเข้าไปดูนะครับ แล้วมันจะมีขั้วไฟบอก มันก็สะดวกดีครับ pin 1ไปต่ออะไรบ้างนะครับ pin 2นี่ ground มันก็จะมันทั่วหมดนะครับ แต่มันก็ไปต่อกับ มันจะบอกครับว่ามันไปต่อกับอะไรนะครับนี่ครับตรงนี้ กาวครับ ต่อ นี่ก็ประมาณนี้นะครับในการที่จะใช้เจ้าตัวบอร์ดวิวนะครับ ก็ง่ายดีนะครับเพราะว่าเราคลิกปุ๊บเนี่ยเราก็ไปมองหาในแผ่นปริ้นนะว่ามันอยู่ตรง ใกล้ อุปกรณ์ชิ้นไหนมากที่สุดนะครับเราก็จะเห็นชัด แต่ถ้าในกรณีที่ว่า ไม่มีบอร์ดวิวนะครับจะทำยังไงนะครับ ก็ขอปูพื้นความรู้สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะสังเกตยังไงนะครับ ดูลายวงจรนะครับ ทีนี้มาอยู่ใน แผ่น motherboard นะครับหรือแผ่นปริ้นนะครับ มันก็จะเขียน รหัสนะครับไว้ ถือว่า บางรุ่นไม่มีเลยนะครับพวกสกรีนตรงนี้จริงนะครับมันบางรุ่นนี่ไม่มีเลย มีอย่างเช่นของ Samsung นะครับอาจจะไปเจอฟูจิ นะครับหรือ HP บางรุ่นนะครับเขาก็บางทีเขาก็ไม่สกรีนเลยนะ ก็จะยากเลยล่ะ ถ้าคุณเห็นแบบนี้นะครับถ้าคุณไม่มีบอร์ดวิวเนี่ยคุณยังงงใช่ไหมเห็นเป็นเลข มันลายหูลายตาไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ลายหู ลายหูลายตาเต็มไปหมดเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ให้ลองสังเกตดูนะครับว่า ไอ้ที่เขาตั้งชื่ออย่างนี้นะครับมันมีความสัมพันธ์นะครับ กับ วงจรที่เขาใช้อยู่ว่ามันมาจากไหนนะครับเขาจะเขียนอยู่ ดูเหมือนสับสนแต่จริงๆแล้วเขาพยายามอธิบายรายละเอียดต่างๆครับ ดูแล้วมันเหมือนมันยุ่งเนาะถ้ามันไม่เขียนไว้สิครับนั่นอาจจะยากเลยล่ะ ต้องดูลักษณะการต่อวงจรนะครับถ้ามันไม่มีสกรีนอะไรเลยนะว่ามันมาจากไหน อย่างผมยกตัวอย่างนะครับเนี่ย เป็นกลุ่ม37นะครับคุณเห็นไหม ตรงนี้เป็นตัว C เนาะ C ก็คือตัว ครับ capacitor 2ตัวนี้นะครับ เลข3นะครับก็คือเป็นของ ตัว อุปกรณ์หรือวงจรนะครับในกลุ่ม3แล้วก็มีกลุ่มย่อยคือ7นะครับ3 7และ2ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว ลำดับนะครับ เนี่ยอย่างพวกนี้37เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลยนะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลยครับมันแสดงว่ามันต่อถึงกันหมดนะครับ แต่มีบางตัวนะครับที่มันเป็น24 R 24 R 24นะครับ ก็อาจจะหายากหน่อยนะครับ ก็คือสังเกตว่ามันต้องเป็น ลักษณะว่าเป็นตัวสีดำนะครับ F24 นะครับ R24 F24 ก็คือเจ้า2ตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็มีกลุ่มของกลุ่ม D นะครับ กลุ่ม D กลุ่ม D นะครับ เราจะรู้เลยว่าครับมันมารวมกันตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นกลุ่มของสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็จะมีอยู่หลายส่วนนะครับ มีกลุ่ม 27 ก็มีนะครับ ทีนี้มาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องมา อธิบายให้เข้าใจเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าถ้าหากเรามือใหม่เนี่ย อยู่ดีเรามาให้ดูแผ่นปริ้นเนี่ยครับ งงครับ งงจริงๆนะครับ ถ้ายิ่งเราแบบ เริ่มมีทุนน้อยแล้วเรายังไม่มีนะครับ พวก บอร์ดวิวนะครับ ไม่มีตัว เขาเรียกว่า ตัวช่วยเยอะก็ต้องอาศัยความขยันและความอดทนนะครับ มันไม่มีความพร้อมอะไรใด ๆ นะครับ นอกจากความขยันและความอดทนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูด้วยกันนะครับมันเป็นยังไงต่อไปนะครับ กลับมาดูที่ schematic diagram นะครับ ช่วงหน้าแรกๆเนี่ย ครับ มันก็จะเป็นพวกบล็อกนะครับ ซึ่งเราต้องอ่านจากตรงกลางไปก่อนนะครับ อาจจะอ่านจาก PCH ไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะอ่านจากตัว CPU ไปก็ได้นะครับ มันอ่านได้เหมือนกันนะครับ มันแค่ความสัมพันธ์ของสัญญาณนะครับ Data กับสัญญาณเท่านั้นนะครับ มันยังไม่มี ระบบไฟหรืออะไรต่างๆ ที่มันมาคอยเลี้ยงมันนะครับ ซึ่งรายละเอียดในพวกไฟเนี่ย มันจะไปอยู่หน้าท้ายๆนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หน้าแรกๆเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของ CPU นะครับ เรื่อง CPU อยู่ ตัวนี้ยังไม่ใช่นะครับ มันก็จะ เอา CPU ขึ้นมาก่อนนะครับ CPU 1A ก็คือส่วน TA นะครับ ส่วน TA ตัวนี้มันยังไม่มีตัวต้านทานตัวอะไรนะครับ ไม่มี pull up pull down อยู่ครับ มันก็อธิบายเรื่องเกี่ยวกับขา CPU เท่านั้นเอง เป็นลำดับที่ 1 นะครับ ทีนี้พอมันมีพวก R พวก C นะครับ เข้ามาเนี่ยไอ้ส่วนเจ้า 9 เนี่ยไม่ใช่นะครับ มันคือมันไปต่อกับส่วนของวงจรที่ กลุ่มที่ 9 นะครับ มันจะพวกหมายเลขตัวนี้นะครับเนี่ย ที่มาต่อเนี่ยคือมาจากภาค ส่วนที่ 9 นะครับ แต่เราต้องไปดูนะว่าส่วนที่ 9 นี่คืออะไรนะครับ เขาก็จะอธิบายนะครับ ส่วนต่างๆนะครับ ดูก่อนนะครับว่ามันจะมี หมวดหนึ่งไหมครับ ผมยังมองไม่เห็นนะ ตัวนี้เริ่มมาครับแต่ว่า VTT นี่เป็นส่วนของ แรมนะครับ ก็ยังในส่วนของตัว CPU นะในส่วนของ F นะครับ ถ้าในกรณีที่มันเกี่ยวข้องกับ CPU เนี่ยมันจะขึ้นต้นเห็นไหมครับเลข1ขึ้นมา มันก็แล้วแต่นะครับ บางยี่ห้อนะ C ก็คือ Capacitor นะครับ ภาคที่1ก็คือในส่วนของ CPU นะ เลข5นี่หมายถึง อาจจะเป็นกลุ่มที่5นะครับในการจ่ายไฟเลี้ยงนะครับไฟจ่ายกลุ่มที่5จะเป็น ลักษณะของว่าจะ กลุ่มของ Capacitor ที่ดูแลภาค จ่ายเลี้ยงไฟ CPU และ RAM นะครับ ที่ผมก็ต้องแปลความหมายเป็นแบบนั้นนะครับมันจะขึ้นเหมือนกันหมดนะ พอเราไปดูในลายปริ้นนะครับ เราก็เห็นแล้วอ้าวเฮ้ย C 112นะครับมันมาจาก CPU นี่ C ตรงนี้แสดงว่าสัญญาณแถวๆนี้ส่งให้ CPU แน่นอนเลย ทีนี้มา C 12เห็นว่า1ก็คือตัวไฟเลี้ยง ของ CPU นะในหมวดของ vCore นะครับ vCore คือ CPU แต่เมื่อกี้นี่มันเป็น5ใช่ไหม5นี่ มันก็จะเป็นไฟอาจจะเป็นของ เป็น2ครับเป็น2เป็น2เป็น5นะครับ ผมหาไม่เจอแล้วโอเคนี่ครับนี่ครับเป็นเลข5นี่เป็น ของ ไฟที่เกี่ยวข้องกับ แรม นะครับมันจะแยกกันอยู่นะครับถ้าเราไปดูลายปริ้นเนี่ย C12 กับ C15 เราก็รู้แล้วว่าโอเคเซตไฟ2เซตเนี่ยมันมาจากคนละที่กันอุปกรณ์ ก็มาจากคนละที่กันนะครับ พอเราดูโค้ดปุ๊บเราก็จะรู้เลยอ๋ออย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เองนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ เนื้อหานะครับที่ว่าผมสรุปมานะครับ ก็ขอยกตัวอย่างมาสักวงจรหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง เราจะเห็นว่ามันขึ้นด้วย C26 ครับ C2626 เนี่ยก็คือ เป็นนะครับเป็นกลุ่มของ วงจรนะครับกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่2นี่ไม่รู้มันคืออะไรนะครับอาจจะเป็นส่วนของ PCH นะครับ แล้วก็ 6 ก็คือกลุ่มของกลุ่มย่อย กลุ่มที่6นะครับพวกนี้เห็นไหมครับมันจะขึ้นด้วย2626หมดเลย ลำดับที่นะครับมันจะไม่ซ้ำกันหรอกนะครับเนี่ย นอกจากนั้นก็จะเป็นโค้ดของตัวอุปกรณ์ตัวนั้นเองก็มันมี ค่าเท่าใดบ้างก็10 ไมโครนะ 6.3 โวลต์นะครับ เราจะเห็นตามแบบนี้นะครับเนี่ย ถ้าคุณไปหงายปิ้นนะ คุณจะเจอพวกลักษณะแบบนี้ ทีนี้ ก็หยิบมาสักชิ้นหนึ่งนะครับ C2603 นะครับ ก็คือC ก็เป็นชนิดอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นลำดับ วงจรกลุ่มหลักนะครับคือ2ลำดับ วงจรกลุ่มย่อยนะครับเนี่ย6ลำดับวงจรกลุ่มย่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ในส่วนของโค้ดนะครับ ถ้าคุณเห็นมันใกล้ๆแสดงว่านะครับ มันเป็นภาคเดียวกัน นี้พอมาดูนะครับของจริงเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่านะครับ สิ่งที่มันเขียนไว้เนี่ย มันก็จะมีความหมายอยู่ ถ้าเป็นพวก PG นี่ครับเนี่ย คุณจะต้องไปดูใน schematic diagram นะว่ามันคืออะไรนะครับ อย่างผมจะเห็นทุก C 37 C 3715 ก็คือ ตรงนี้จะเป็นหมวดของตัว EC นะครับ ซึ่งจะอยู่กลุ่มของสวิตช์นะครับ ตรงนี้ผมจะรู้เลยว่าตรงเนี้ย พอไปดูใน schematic diagram นะเป็นกลุ่มของสวิตช์นะครับ เนี่ยพวก C พวก R พวกนี้เนี่ย ทีนี้เวลามันดูเนี่ยบางครั้งนะครับ มันจะเขียนซ้อนๆกัน มันเขียนซ้อนๆกันแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เราต้องดูนะถ้าว่าดูอุปกรณ์ใกล้ๆกันนะครับตรงไหนเนี่ย R3703 ก็คือตัวนี้นะครับ 3710 ตัวนี้นะครับ 3751 ตัวนี้ครับ3ตัวนี้ต่อมา แล้วก็ตัวนี้มันก็จะเขียนนะครับตัว D 3704นะครับ เป็นไดโอด นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น Q6605 อันนี้คนละหมวดกันแล้วนะครับ เป็นหมวด 6 นู่นเนี่ย เราก็ต้องไปดูว่าหมวด 6 มันมาต่ออะไรกับตรงนี้นะครับ หรือว่า มันอาจจะ ต่อกับตัวอื่นอยู่นะครับ เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกัน มันคนละกลุ่มกันนะครับ นี่ก็พอจะสังเกตได้นะครับว่ามันเป็นชุดวงจรนะครับ เดียวกันไหมนะครับ อันนี้ หมวด 7 นะครับ RC หมวด 7 นะครับ Q 701นะครับ แต่มันก็จะ เราก็สมมติถ้าเราไปตรวจเนี่ยเราก็ไอ้กลุ่มอื่นเราก็จะไม่ไปยุ่งไงเราก็จะไม่ไปวัดไงใช่ไหมครับ เราก็จะวัดอย่างเช่นพวกสวิตช์นะครับ เราก็จะเน้นไปที่ ตัวโค้ด37นะครับว่าไฟ มันผ่านตัวอะไรบ้างที่เป็น อยู่ในกลุ่มของ37นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ไม่เน้นอะไรครับ ก็อยากจะ เล่าให้ฟังเฉยๆครับว่าเอ๊ะมันยังไงนะถ้าเราไปเห็นแผ่นปริ้นไม่มีบอร์ดวิวแล้วเรา จะทำยังไงนะครับ ก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับตรงนี้จะต้องอาศัย ตรงนี้ผมมันต้องมา ใช้แว่นขยายเนี่ยส่องนะครับเพราะว่ามันบางครั้งเนี่ย มันไม่มีดูให้ดูอ่ะเราก็ต้องดูลักษณะเป็นเกาะกลุ่มแบบนี้ไปนะครับถ้ายิ่งไม่มีอะไรเลยนะครับ คุณต้องดูขาชิปแล้วล่ะเราต้องไป search หาเอานะครับใน Data Sheet บางครั้ง Data Sheet ก็ไม่มีนะครับ อย่างนั้นหนัก ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยบางทีมันก็ซ่อมยากนะครับมันจบงานได้ช้านะครับ ถ้าอะไรมันพร้อมนะครับมันก็เร็วนะ แต่ความพร้อมไม่มีจริงนะครับมันขึ้นอยู่กับเรานะครับสำหรับช่างนะครับโอเคครับก็วันนี้ก็ สวัสดีนะครับขอบคุณครับ